ラヘル、行かないでくれ。
私のことは忘れて、私が生まれ変われるように。
僕は死ぬまでついていく。
狩りを始めるぞ。
よいしょ。俺はルールに支配されない。
答えは常に塔の上にある。私が申し上げられるのはそれだけです。
ああ
เมื่อเด็กหนุ่มย่างกายเข้าไปในหอคอย เพื่อตามหาผู้หญิงตัวเองรักและเทิดทูน การขึ้นหอคอยนั้นกลับเต็มไปด้วยความโหดหินและยากลำบาก กับสวัสดีทุกคนด้วยฮะ ผมลุงจ๋ำฮะ เกม Tower of God The New World จากที่ทุกคนได้รับชมวิดีโอตัวอย่างกันไปแล้วฮะ ก่อนที่เราจะคุยเรื่องระบบเกมกัน เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของเกมนี้กันก่อนดีกว่าครับว่า เกมนี้ทำมาจากมังฮวาเรื่อง Tower of God นั่นเอง ทุกคนนะสามารถไปหาอ่านได้ที่เว็บตูนนะ ในตอนแรกๆนั้นภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ แต่เนื้อเรื่องเข้มข้นแน่นอนนะฮะผม และยังมีตัวแอนิเมชันนะฮะให้ได้รับชมกันอีก สิบสาม ตอนเลย ก็ทุกคนสามารถไปหากันดูกันได้ด้วยนะครับผม เกมนี้ฮะเป็นเกมแนว turn-based แนว idle ฮะ เป็นแบบแนวตั้งนั่นเอง แต่เท่าที่ทุกคนเห็นฮะ ผมเล่นแบบแนวนอนนั้นใช้โปรแกรมเสริมฮะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปเพิ่มแล้วกันสำหรับโปรแกรมเสริมที่สามารถทำให้จากแนวตั้งเนี่ยเป็นแนวนอนได้แล้วกันนะฮะ เกมนี้จะมีระบบมากมายให้เราได้เล่นกันฮะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเนื้อเรื่องที่เหมือนในอนิเมะ ในเกมนี้ฮะ จะไม่เหมือนเกม IDLE ทั่วไป เพราะว่าเกมนี้จะไม่มีตัวระบบรีตัวละครหรือระบบลิงก์ตัวละคร แต่จะเป็นระบบโอนถ่ายเลเวลตัวละครทันทีฮะ ระบบพัฒนาตัวละครเป็นระบบที่ใช้ตัวละครซ้ำกัน มาบวกให้เพิ่มดาว แต่ว่าเกมนี้จะเพิ่มดาวและสามารถเลือก skill ที่เราอยากจะอัพได้ก่อนนะฮะ เพราะโดยปกติแล้วเกมอื่นจะไม่มีการให้เลือก skill แต่จะมีการเป็นการสุ่ม skill แทนฮะ หรือเป็นการ fix นั่นเอง ซึ่งระบบนี้ถือว่าเป็นการแฟร์กับผู้เล่นทั้งสายฟรีและสายเติมเลยครับ ระบบการจัดทีมครับ เกมนี้เราจะสามารถควบคุม monster หรือควบคุมตัวละครของเรานั้นได้แค่ ห้า ตัวละครฮะ จะจัดเรียงเป็นหน้า สาม หลัง สอง นั่นเองฮะ แล้วก็จะใช้การเกี่ยวพันของธาตุฮะ การแพ้ทางธาตุ และถ้าสมมติว่าเราใส่ธาตุซ้ำกัน สาม ตัวหรือ ห้า ตัว ก็จะได้เอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มไปอีกฮะ คุณจะสังเกตได้ว่าตรงตัวละครนั้นจะมีลูกศรชี้ข้างบนคือตัวนั้นคือชนะธาตุนั้นฮะ แต่ถ้าชี้ลงล่างก็คือแพ้ธาตุนั้นนั่นเอง แล้วก็มีระบบไต่หอฮะ เกมนี้พูดถึงหอคอยแล้วต้องมีระบบหอคอยแน่นอน ระบบ arena ก็จะเป็นระบบ arena ทั่วไปฮะ ก็คือใช้ เอ ไอ ในการสู้ ห้า คน ห้า วี เอส ห้า เหมือนเดิมนั่นเอง ระบบสุ่มกาชาฮะ ตัวเกมจะให้เราเลือกตัวละคร ห้า ตัวละครฮะ ซึ่งตัวแรกจะเป็นตัวที่ได้ rate up เยอะที่สุด ส่วนอีก สี่ ตัวที่เหลือจะเป็น rate up ที่รองลงมาฮะ และฟังก์ชันนี้จะทำให้ทุกคนหลุด rate ได้น้อยลง แล้วก็เป็นมิตรกับผู้เล่นค่อนข้างสูง และในการสุ่ม สิบ ครั้งหรือ สิบ roll นั้นต้องใช้เพชรทั้งหมด สามพัน เพชรฮะ ในการสุ่ม หนึ่ง ครั้ง แต่ว่าการันตี เอส อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย roll แต่เมื่อเราใช้การันตี เอส อาร์ เนี่ยเราสามารถเลือกตัวละครได้เลยฮะ เมื่อครบถึง ร้อย roll แล้ว และถ้าเราสามารถเปิดไปถึง สองร้อย roll เราจะได้ทำการสุ่ม เอส อาร์ แบบบวกให้อีกหนึ่งตัวแบบสุ่มนั่นเอง ระบบกิลฮะ ก็จะมีระบบบอสให้ตีในอนาคตฮะ และทั้งหมดนี้ยังเป็นระบบคร่าวๆที่ได้รวบรวมมา สำหรับใครนะฮะที่สนใจเกม Tower of God New World สามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ฮะ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะ และเกมนี้จะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนั่นเองฮะ และวันนี้ฮะผมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วพบกันในเกมฮะ บ๊ายบาย